สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ กับคลิปพลังงาน คุณและเขานะคะวันนี้มุมกล้องมันแปลกๆนิดนึงนะคะ อาจจะมืดสักนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ อันนี้มันไม่เชิงเป็น random นะคะ มันเหมือนเป็น collective มากกว่า ไม่ได้เป็น pickacard นะคะ แต่ว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนอยู่ดีๆเราก็มาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าคุณจะต้องเจอคลิปนี้ สมมุติ EP นี้เป็น EP ที่ 5คุณจะเจอก่อนหรือเจอหลัง EP ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับพลังงานของเรานะคะ แล้วก็การดูดวงเป็นการดูดวงโดยกว้างค่ะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวเนี่ย ตุ๊กแนะนำทัก LINE Official นะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะเปิดดูในเรื่องของพลังงานคุณและเขานะคะ ว่าคุณคิดยังไง เขาคิดยังไง ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ตุ๊กไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในสถานะอะไรบางทีแล้วคุณอาจจะเป็นแฟนกัน คุณอาจจะเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรืออาจจะเป็นคนที่แอบชอบก็ได้นะคะ อย่างนั้น เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูกันเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่า บอกไว้ก่อนนะคลิปนี้จะสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอถ้าเกิดสมมุติมันเป็นพลังงานดีๆอย่างเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์รับคำทำนายกันได้ แล้วก็พลังงานนี้มันจะได้ ถ้ามันดีมันจะได้เกิดขึ้นกับคุณเร็วขึ้นนะคะ อย่างนั้นเรามาดูกันค่ะ ทุกขอดูพลังงานหลักของคุณและเขาตอนนี้กันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา clarify กัน ตัวอาจจะไม่ได้บอกนะคะว่า มันเป็นทางพลังงานของคนธาตุไหนอะไรยังไง เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานรวมนะคะ อ่ะใบแรกนะคะ ได้ไพ่เดท 8ไม้เท้าค่ะ บางคนอาจจะเพิ่งกลับมาคุยกันใหม่หรือเปล่า เพิ่งกลับมาคุยกัน เพิ่งกลับมาคุยกันแบบอีกรอบอะไรประมาณนี้ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมามาหายหายดูไม่ค่อยมั่นคง มีความเป็นความสัมพันธ์ที่ อารมณ์เหมือนแชทหนักขวา อารมณ์เหมือนแชทหนักขวาอยู่พักหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีการกลับมาคุยกัน เริ่มมีการกลับมาแบบ ติดต่อสื่อสารกันบ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันหายไปเลยสักระยะหนึ่งเลยแหละ แล้วก็พอกลับมาอีกครั้งหนึ่งพอเหมือนมาคุยกัน เราก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างแบบ มันไม่ค่อยที่จะคลิกกันสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณด้วยนะ ที่รู้สึกว่าไม่ได้คลิก ไม่ใช่ตัวเขานะคะ แต่รู้สึกเหมือนเขาพยายามที่จะคุยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไพ่มี The Devil ค่ะ มี5ไม้เท้า 4ไม้เท้า ถ้าเกิดดูในเรื่องของภาพรวมอะพลังงานวันนี้มันเหมือนเป็นคนที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ถึงขนาดตัดจบ แต่เป็นพลังงานของคนที่คุยกันมามาหายหาย3 วันตอบที 4 วันตอบที หรือบางทีหายไปเป็นเดือน แล้วก็มีการกลับมาพูดคุยกัน แต่ว่าการพูดคุยกันคุณรู้สึกว่าไม่ได้คลิกกับคนคนนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ากลับเป็นตัวเขาเองที่รู้สึกเหมือนพอกลับมาคุยกับคุณอีกครั้ง มันรู้สึกอะไรบางอย่าง บางทีแล้วมันอาจจะเป็นไปได้นะคะว่า ระยะเวลาที่เขาหายไปเขาก็ส่องคุณเขาก็เห็นคุณว่าคุณดูดีขึ้นสวยขึ้นหล่อขึ้นนะเราก็อยากจะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นไปได้เพราะไพ่มันขึ้น5ไม้เท้า4ไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนกับคนแบบ อารมณ์เหมือนตอนนี้เริ่มรู้ใจตัวเองมากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของความเสน่หาหรือความชอบอะไรในตัวคุณแต่ตอนนี้กลับรู้สึกอะไรบางอย่างแล้วก็บางคนนะคะมีเรื่องของการคิด18บวกด้วยอารมณ์เหมือน ก่อนหน้านี้อาจจะแค่คุยกันไม่ได้คิดอะไรมากคุณก็ไม่ได้คลิกเขาก็ไม่ได้คลิกพอมาตอนนี้เริ่มรู้สึกคลิกเริ่มรู้สึกอยากแบบคิดเรื่อง18บวกขึ้นมาเริ่มรู้สึกอยากสานความสัมพันธ์นะคะ อย่างนั้น ตุ๊กขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะกับความสัมพันธ์นี้คุณ คิดและรู้สึกยังไง นะเดี๋ยวตุ๊กขอวางไพ่ให้ชัดก่อน โอเคมันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่รู้สึกแบบ ก็ไม่ได้อยากไปต่อสักเท่าไหร่แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอมาช่วงนี้พอตอนที่เขากลับมาคุยกับเราอีกครั้งเนี่ยมันอารมณ์เหมือนเอ๊ะทำไมเขาดูว้าวจังเขาดูใส่ใจเรามากขึ้นเขาดูชอบเรามากขึ้นเขาดูเหมือนทำดีมากขึ้นมันก็มีอารมณ์ของคนที่รู้สึกเหมือน รู้สึกว่ายังไงนะมันความรู้สึกแบบเหมือนรู้สึกเรารู้สึกดีอะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยก่อนหน้านี้มันไม่เคยเป็นแบบนี้พอมาเป็นแบบนี้คุณก็จะแอบรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะการกลับมาของเขาว่ามีเสน่ห์หรือเปล่าตอนนี้คุณอาจจะสำหรับบางคนที่เข้ามาคุณเริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นตัวเลือกของคุณก็เป็นไปได้นะแบบทั้งที่บางคนคุณก็ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรหรอกแต่คุณจะแอบรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาเป็นตัวเลือกของคุณละก็คุยได้คุยสนุกแบบถ้าเขาดีกับเราเราก็คุยอะไรประมาณนี้ ไหนๆก็เคยเป็นคนคุยเก่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบมาก่อนพอตอนนี้เขากลับมาคุยดีด้วยคุณก็แค่รู้สึกระวังตัวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุยดีเดี๋ยวสักพักก็คงหายไปแหละไพ่คุณดูยังไม่ได้คิดอะไรมากแล้วไพ่คุณมีความรู้สึกว่าพอฉันดูดีขึ้นพอฉันดีขึ้นเธอก็กลับมาอะไรประมาณนี้นะคะอย่างนั้นเดี๋ยวขอดูพลังงานของตัวเขา ขอดูพลังงานของตัวเขาที่มีต่อคุณเนี่ยค่ะ โอ้ ไพ่ควีนถือเหรียญ The Hierophant The Magician ดูมั่นใจมากเลยนะคนคนนี้ดูมั่นใจมากเลยว่าโอ้อยากไปต่อชอบรู้สึกโอเคกับคุณมากแอบมองแอบดูแอบชอบไลฟ์สไตล์แอบมีการวางแผนนะคะแอบมีการคิดการไกลแอบมีการแบบเอ้ยความสัมพันธ์จะเป็นไงอะไพ่สองถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็มี The Hermit มี The World อุ้ยเขาคิดเยอะค่ะถ้าพูดตรงๆเนี่ยกับคนคนนี้ คนคนนี้เขาคิดยังไงกับคุณน่ะเอาแค่คิดกับคุณก่อนนะยังไม่คิดกับความสัมพันธ์เนี่ย คิดเยอะมากวางแผนกันไกลมากมองภาพถึงขนาดเราเดินจูงมือกันแล้วมันเป็นยังไงมองดูในเรื่องของอนาคตถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วเป็นยังไงเลยนะคะคือคิดไกลมากคิดหลายอย่างมากแล้วก็แบบมีความรู้สึกเหมือนปลื้มปริ่มใจถ้าเกิดสมมุติได้คุณมาครอบครองอ่ะบางคนบางทีนะพลังงานของคุณมันอาจจะดูดีขึ้นจริงๆถ้าไม่ดูดีขึ้นเรื่องงานก็ดูดีด้วยหน้าตาฐานะหรือรูปร่างอย่างเงี้ย แล้วมันดึงดูดเขาคนนี้เข้ามาบางคนอาจจะหมายถึง body เราดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่เขามันเป็นไพ่ของคนที่รู้สึกว่าโห คือถ้าเกิดให้คุณอะในบรรดาคนคุยทั้งหมดอะก็คือให้คุณแบบ10เต็ม10ไปเลยแล้วก็มีความรู้สึกแบบจะเททุกคนเลยอะเพื่อมาหาคุณนะคะแล้วก็มันเป็นพลังงานของ คนที่แบบก็ไต่ตองก็คิดมานานแต่ว่าแบบเรื่องคุณอะก่อนหน้านี้ทำไมคุณไม่รู้สึกโดนใจทำไมตอนนี้คุณรู้สึกโดนใจอะตุ๊กคิดว่าเขาพยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอันเนี้ยมันเป็นเรียกการจีบแบบรุกเลยนะจีบแบบ คือไม่ได้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอะเหมือนถ้าเกิดเขากลับมาคุยกับคุณตอนนี้แต่ก่อนอะเขาอาจจะไม่เคยให้สถานะอะไรกับคุณเลยแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นอะไรที่เขาอยากที่จะ เหมือนผูกมัดคุณเลยอะให้สถานะหรือขอสถานะกับคุณเลยว่าตกลงคุยกันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่เขามันก็ไม่ได้มีการที่ว่าเอ้ยเขาจบความสัมพันธ์กับใครก็หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะอย่างนั้นขอดูตัวเขาหน่อยค่ะเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์ ไพ่ใบแรกให้6ไม้เท้าค่ะแต่ว่า reverse นะ4ไม้เท้า โอเค อ่ะโอเคตุ๊กมีความรู้สึกว่าเขากลัวโดนเทค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขากลัวโดนเทมันก็เลยทำให้เขาทำอะไรรีบร้อนคือไม่ได้ถ้าเกิดสมมุติช้าไปกว่านี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการที่หายไปอีกคือตัวคุณก็อาจจะคิดเหมือนกันว่าคนคนนี้เดี๋ยวมาดีช่วงเนี้ยเดี๋ยวก็หายไปเหมือนกันเดี๋ยวไปเจอคนใหม่ก็คงจะหายไปแต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้กลับกลายเป็นตัวเขานะคะที่คิดว่าเขาคงจะหายไปไม่ได้คือถ้าเกิดเขาไม่รีบทำอะไรตอนนี้ไม่รีบยื่นคอมมิชเมนต์หรือไม่รีบยื่นความสัมพันธ์อะไรให้กับคุณต่างๆนานา คุณน่าจะเทเขาแน่นอนแล้วไพ่เขามันเป็นไพ่ของคนที่ไม่อยาก ช้าๆไม่อยากศึกษาดูใจคือไม่ได้อยากแบบ เขาเรียก ไม่ได้อยากแบบอยากจะลองใจอะไรคุณแล้วอ่ะคือชอบก็คือชอบเอาก็คือเอาอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้คนคนนี้เอาจริงนะคะตุ๊กคิดว่าเอาจริงแต่ตุ๊กพูดตรงๆนะมันเหมือนคนอยากเอาชนะมากกว่าพลังงานเขาเป็นพลังงานในเรื่องของความสัมพันธ์มุมมองของเขาคือคนอยากเอาชนะค่ะเหมือนอารมณ์แบบคนหล่อจีบคนสวยหรือคนขี้เหร่จีบคนสวยอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบจีบคนสวยอะจีบคนดูดีอะพอถึงเวลาจะจีบมันก็เหมือนกับมีเรื่องของการที่แบบว่าฉันจะต้องได้คนเนี้ยฉันจะต้องได้ยังไงฉันจะต้องได้อะไรอย่างเงี้ยคือมัน มันเป็นเรื่องของคนที่จะพยายามเอาชนะอุปสรรคมากกว่า เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะต้องระวังนิดนึง คุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับคนที่เขาก็เล่นเกม เราก็เล่นเกม แต่เกมนี้ไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะ เพราะตุ๊กคิดว่าเขาค่อนข้างที่จะทิกกี้พอสมควรนะแล้วก็เป็นคนที่แบบ คือฉันได้ก็ต้องได้อะมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ถ้าความสัมพันธ์คุณเคยไม่ดีมาก่อนอะคุณลองย้อนไปดูนะ ถ้าเขาอยู่ดีๆเป็นคนที่อยู่ดีก็หายไปแล้วเทคุณง่ายๆอะรอบนี้ถ้าเขาได้คุณอะมันก็เป็นไปได้ว่าใจเขาก็พอได้แล้วก็อาจจะเทอีกรอบเหมือนกัน เพราะว่ามันมีความไม่มั่นคงของคนคนนี้อยู่ในความสัมพันธ์นะเหมือนเขาแค่อยากได้อยากโดน แต่ว่าไม่ได้มองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเป็นระยะไกลสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูแล้วแบบ ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้รู้จักคุณดีพอ พอมาตอนนี้อยากได้คุณแบบจริงจัง แต่ก็ไม่ได้อยากศึกษาดูใจคุณแบบดีพอ เพราะฉะนั้นนะมันอาจจะหมายถึงคนที่ จริงๆแล้วแค่อยากจะเอาชนะเท่านั้นเองนะคะ ตุ๊กขอดูหน่อยค่ะแล้วความสัมพันธ์ของคุณและเขามันจะเป็นยังไง สองถ้วย reverse ค่ะอันนี้คือบทสรุปเลยนะ3เหรียญ ตุ๊กอยากให้คุณคิดดูดีๆนะคะแบบ มันเหมือนกับว่าถ้าเราอยากเล่นด้วยอ่ะถ้าเราอยากเล่นด้วยก็ระวังว่ามันอาจจะเป็นเราก็ได้ที่อาจจะเสียใจนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ ถ้าพูดตรงๆมันก็ เป็นคนที่ไม่ได้เหมาะสมกับเราสักเท่าไหร่เขาคนนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนเขาทำอะไรก็คือมันต้องได้อย่างใจเขาอ่ะเขาจะไม่ได้ทำอะไรตามใจเราแต่ว่า ในวันที่เขาอยากได้เราอ่ะเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้เรามาแต่ว่าพอได้เรามาแล้วตุ๊กคิดว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยเห็นค่าในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ ไพ่มี Star Reverse The Magician บางคนคุณดิวกับคนที่เขาเจ้าชู้มากๆชอบเล่นเกมและยังไม่ได้อยากผูกมัดกับใครยังคือไพ่มันเป็น9เหรียญนะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองมากๆคือตอนนี้อยากได้ก็จะเอาแต่พอถึงเวลาที่ไม่ได้อยากได้แล้วก็ไม่เอาแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ชอบคนที่มั่นคงกับตัวเองชอบคนที่มาชอบตัวเองอะแต่พอถึงเวลาคนคนนี้ไม่ชอบตัวเองแล้วก็พยายามที่จะอยากเอาชนะนะคะมันเป็นเรื่องของการอยากเอาชนะมากกว่านะความสัมพันธ์ตรงนี้แต่ ถ้าเกิดสมมุติต้องสู้กันจริงๆอ่ะตุ๊กก็แอบกลัวนะว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะแพ้น่าจะเป็นคุณนะทั้งแพ้ใจแพ้ความ take care แพ้ความดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสุดท้ายเขาทำเต็มที่แล้วพอวันที่เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะ เหมือนก็ยังไม่คงไม่เชิงจากไปอย่างรวดเร็วอ่ะแต่ก็ความสัมพันธ์มันก็จะลุ่มๆดอนๆนะคะ ไพ่ให้เราเป็นเดอร์ค่ะ surround yourself with love ค่ะก็อาจจะต้องลองปรึกษาเพื่อนดูลองแบบคุยกับใครหลายๆคนดูเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือปรึกษาหมอดูอะไรอย่างเงี้ยไปเลยนะเพราะว่าตุกดูแล้วคนคนเดียวน่าจะเอาไม่อยู่นะคะความสัมพันธ์นี้ Dragon ค่ะ Slay them all ค่ะเหมือนเราต้องสู้กับอะไรบางอย่างอะค่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปราบมันได้หรือเปล่าเพราะว่าเราก็แบบใจเราก็ไม่แข็งพอใจเราก็ไม่นิ่งพอนะคะทีค่ะ Let them go บางทีคนคนนี้อาจจะ เขาเรียกว่าไม่ได้เหมาะสมกับการต่อสู้ที่จะได้มาก็ได้นะ บางทีแล้วบทจะได้มามันก็ได้มาง่ายจนเกินไปพอได้มาแล้วก็รู้สึกเหมือน เขาก็มองเราไม่มีค่าเราก็มีความรู้สึกเหมือนเราไม่มีค่าสำหรับเขาหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้บั่นทอนจิตใจกันไปก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องลองถามใจตัวเองดูนะคะว่า คนที่เราอยากได้ตอนนี้เขากลับมาแล้วอะแล้วกลับมาแล้วแล้วกลับมาเล่นเกมแบบเนี้ยเราไหวหรือเปล่านะ ไพ่ข้อความให้ แค่สนใจค่ะ ก็คือเขาก็เข้ามาแค่สนใจเราด้วยอะไรบางอย่างรูปลักษณ์บอดี้ฐานะหรืออะไรแบบนี้นะคะยิ่งบางคนแบบอาจจะเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยก็เป็นไปได้ แล้วก็ต้อยต่ำค่ะ กองไฟโอ้ไพ่แต่ละใบ ยั่วยวนตุ๊กคิดว่ามันเป็นในเรื่องของ การแรงดึงดูดอะไรบางอย่างในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกมากกว่านะคะสำหรับพลังงานวันนี้ มันเลยทำให้เขาที่แบบหายไปหรือเขาที่ไม่เคยสนใจเรากลับมา บางคนคุณอาจจะดูดีขึ้นอะไรเงี้ยคือไพ่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นความสนใจจาก แรงสิ่งเร้าภายนอกแล้วพอได้มาแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเห็นค่าสักเท่าไหร่แล้วมันจะกลับกลายเป็นเราที่รู้สึกแบบเขาเรียกว่าอินไปกับความสัมพันธ์ตรงนี้แบบพอเขาเข้ามาสนใจเราก็จะมีความรู้สึกโอ้ยฉันสวยฉันหล่อนู่นนี่นั่นแบบอารมณ์หลงตัวเองไปแต่พอ เหมือนตกลงปรงใจกันจริงๆแล้วอะสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับรู้อะไรบางอย่างว่าที่เขาเข้าหาคุณอะเพราะอะไรนะคะจริงๆแรกๆมันเหมือนจะดีเลยนะว่าเขาแบบโอ้ยอยากได้เรานู่นนี่นั่นเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าเขาก็มีความสนใจเราแค่ ชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะก็ไพ่วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ